สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราว ต่างๆเกี่ยวกับรายได้ของ YouTube นะคะ แม่ เสียบไมค์ก่อนลืมทุกทีเลยนะคะ เอ๊ รายได้มาจากไหนบ้างสำหรับคนที่ทำ YouTube แล้วมีรายได้แล้วนะคะ นอกจากขายของขาย Product ตัวเองแล้วขาย Product ที่เป็น Affiliate ที่เป็นลิงก์ของเว็บไซต์ต่างๆ ขายของเช่น Lazada หรือว่าพวก Shopee หรือว่าพวก Amazon อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็มีรายได้จากตรงนี้ด้วย ถ้าคนที่แบบเอาลิงก์มาแชร์ข้างใต้คลิป แล้วมีคนกดลิงก์เข้าไปซื้อของนะคะ คุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะคะ บางเว็บก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บางเว็บก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงอย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าอยู่ยุโรปอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รายได้อีกช่องทางหนึ่งในตอนที่เราไลฟ์สดนะคะ ก็คือ Super Chat กับ Super Sticker นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะมาบอกต่อนะคะ ว่ามันเป็นรายได้อีกหนึ่งทางที่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ตอนนี้เมืองไทยยังไม่ได้เปิด option นี้ให้ใช้นะคะ แล้วก็มีรายได้ที่ YouTube Premium นะคะ อันนั้นเมื่อกี้ที่คุยอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือ Premiere นะคะ Premiere ก็คือการเปิดตัวคลิปนะคะ ระบบ Premiere ก็จะเปิดแบบเหมือน สดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ YouTube Premium YouTube Premium ได้เงินยังไง YouTube Premium ก็เหมือน การที่ คนที่เขาซื้อโฆษณา ไม่ใช่ซื้อโฆษณาพูดผิด การที่เขาจ่ายเงินเพื่อที่จะไม่ดูโฆษณาหรือว่าข้าม ad อันนั้นเขาก็จะจ่ายเป็นรายเดือน ซึ่งเราก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นด้วย ถ้ามีคนเข้ามาดูคลิปของเรา เขาก็จะไม่ต้องดูโฆษณา แต่ YouTube ก็จะเอาเงินส่วนเป็นที่เขาสมัครเป็นรายเดือนนะคะ มาแบ่งให้เราด้วยนะคะ ก็เรียกว่า YouTube Premium นะคะ อันนั้นก็อีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนนะคะ ก็ก็ใช้กันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า คนอย่างเช่น music อะไรอย่างเงี้ย คนก็จะซื้อค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันไม่ต้องแบบมันฟังเพลงได้ยาวไปเลยโดยที่ไม่มีโฆษณามากั้นกลางนะคะ และก็เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้ ค่า YouTube Premium ตรงนี้นะคะ ก็จะได้หักเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆมานะคะ ก็จะมีอีกหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกอันหนึ่งที่ได้ แล้วก็หลายๆคนก็ได้นะคะ และก็ จะบอกว่าการที่คุณ เปิดรับสมัครสมาชิกช่องนะคะ ก็คือ Membership ของ Channel นั้นๆนะคะ ก็คือ ต้องมีหลักเกณฑ์คนติดตามนะคะ ผู้ติดตามของคุณหรือว่า Subscriber ครบ สามหมื่น คนในช่องธรรมดาปกติทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำช่องเกมนะคะ เกม Channel นะคะ ก็มีแค่ หนึ่งพัน คนติดตาม คุณก็สามารถที่จะมีปุ่มจอยให้คุณคลิกเข้าไปเพื่อที่จะ คนคนที่ดูช่องของคุณคลิกจอยหรือว่าคลิกสมัครสมาชิกอันนี้นะคะ ก็คือเป็น เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะมีรายได้ได้นะคะ ก็ ตอนนี้ YouTube ได้ออกมาแจ้งแล้วว่า สำหรับหลายๆช่องที่คุณเห็น ยังไม่ ครบ สามหมื่น Subscriber ก็มี การสมัครสมาชิกช่องแล้วอะไรเงี้ยก็ YouTube ก็อยากจะให้เปิดกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้คนได้มีโอกาสสร้างรายได้จากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาบอกภายในอนาคตก็จะ เหมือนเขากำลังสุ่มอยู่ตอนนี้ แล้วก็อนาคตก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับช่องที่มี sub น้อยกว่า มี Subscribe น้อยกว่า สามหมื่น Subscriber ที่ไม่ใช่ช่องเกมนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นเกม Channel นะคะ ก็หลายๆคนนะคะ ในทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้มีแค่ หมื่น Subscriber หรือว่า สองหมื่น Subscriber ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ มีเปิด เปิด option นะคะ เปิดตัวเนี้ย ให้มันสามารถที่จะทำงานได้แล้วนะคะ ในการที่รับสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะ ให้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่อง Super Chat กับ Super Sticker นะคะ ทุกคนก็คงจะเข้าใจก่อนหน้านี้เคยมีคลิปอธิบายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะไว้นะคะ ว่าสตาร์อธิบายเรื่อง Super Chat Super Sticker ยังไงนะคะ ก็คือ สมมติว่ามีคน donate หรือว่าจ่าย Super Chat มา หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือว่า สิบ ดอลลาร์ เอาเป็นว่าเอา สิบ ดอลลาร์แล้วกันเนาะ ง่ายดีเลขมันน้อย YouTube ก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าของช่องก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่า เขา donate สิบ ดอลลาร์ YouTube ก็จะได้ สาม ดอลลาร์ แล้วก็เจ้าของช่องเองก็จะได้ เจ็ด ดอลลาร์ ทั้งสองอย่างนะคะ จะเป็น Super Chat หรือว่าจะเป็น Super Sticker ก็ตามนะคะ เช่นเดียวกัน work เหมือนกันนะคะ มันทำงานเหมือนกันเลยนะคะ ระบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รับอีเมลมา ข่าวมันก็ไม่ได้ใหม่มากประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ Community Tab นะคะ เขาก็จะยกเลิกนะคะ บอกว่ามันเป็นสแปมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนรายงานว่ามันมีปัญหานะคะ มันทำงานมันไม่ smooth นะคะ แล้วก็ผลที่ได้รับทั้งคนดู แล้วก็ผู้ติดตาม audience แล้วก็เจ้าของช่องนะคะ ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรมากมายนะคะ เขาก็จะเอาตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าคนใช้น้อยมากนะคะ ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าการที่โพสต์ใน ชุมชนแท็บชุมชนตรงนี้นะคะ Community Tab ก็คือ เอาลิงก์ไปโพสต์แต่คนก็ไม่ได้กดดูจากตรงนั้นนะคะ คือดูน้อยมากคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็คิดว่ามันมีปัญหาแล้วก็โดนรายงานเรื่องสแปมอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ก็คือเรื่องราวที่สตาร์จะเอามาอัปเดตเกี่ยวกับ Inside YouTube เกี่ยวกับ YouTube นะคะ ในช่อง Inside YouTube ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้สตาร์เพื่อที่จะได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ YouTube มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้มันทันเวลาที่คุณคุณอยากรู้แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะมาตอบนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ทำคลิปไปโดยที่ไม่รู้จุดว่าเราคนคนดูต้องการแบบไหนนะคะ การที่คุณมาคอมเมนต์ให้สตาร์ว่าเออคุณอยากได้ความรู้ทางด้านไหนเกี่ยวกับ YouTube อยากได้แบบเชิงลึก อยากได้เชิงวิเคราะห์หลังบ้าน หรือว่าอยากได้คลิปการตัดต่อทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะส่งคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ โอเค วันนี้ก็เรื่องราวดีๆจาก Inside YouTube นะคะ ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อย แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ